<laughs> อะไรลูก นานๆได้ออกจากที่คุมขังเหรอ ฮะ นาวี
พอดีแหละโอ้เดี๋ยวคืนนี้แม่ดูหนังข้างล่างเลย
<laughs> ไม่ไม่ไปใกล้ลูกไม่ไปใกล้เดี๋ยวอืมตกนะ
วีมันนี่เดี๋ยว ไม่ตก
มันก็ตกดีครับมันสูงนะ อืมออกจากที่คุมขังเหรอลูก <laughs> นานๆได้ออกพามาเปิดหูเปิดตา <laughs> โอ้ โอ้บรรยากาศ
น้องวีไม่ไม่กระโดดลูกมันจะสะดุด
อืม ไม่ได้มานั่งกินก็มาสั่งอาหารแล้วก็ไปกินที่บ้าน อยู่ใกล้ๆบ้านก็ร้านแซ่บนัว แต่ก่อนก็มานั่งกินประจำ ทุกวันนี้คนเยอะอืมอีกอย่างก็ ระวังลูกด้วย โควิดก็เยอะ แล้วก็มาสั่งอาหารแล้วก็กลับแล้ว ร้านเขาอากาศดีครับ พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ แต่เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะ ถ้ามาก็ มาวันธรรมดาน่าจะโอเคกว่า บรรยากาศดีครับก็มากับครอบครัว ครับครับครับผมครับผม ครับ
เกียวลูกดูมันแตก
ว้ายแตกเลยเหรอครับ
เอาอีกไหม
อืม อืมเดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้านลูกอืม เดี๋ยวคุณแม่อืม
ใจยังเอา
อ่าเอาไปคุณแม่ดูให้ไป อ่าดูดูข้างมันข้างในมันมีเม็ดอยู่ อืมมีไหมโอเคเลย อืมครับ เอาบรรยากาศเย็นสบายสบาย ร้านแซ่บนัวใกล้ๆบ้านเอามาให้ชมกัน ก็ไม่ได้โฆษณาให้ร้านเขาแต่ก็ กับข้าวก็โอเคครับบรรยากาศดี มาช่วงเย็นๆก็ ส่วนมากจะมาถ่าย สาวๆหนุ่มๆก็มาถ่ายรูปกัน อันนี้เขา อืมเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วอันนี้เพิ่งหว่านใหม่ไอ้ช่วงข้าวกำลังเขียวกำลัง ออกรวงเนี่ยสวยครับอันนี้ตะวันตกดินแล้ว ถ้าช่วงตะวันกำลังตกดินเนี่ยจะวิวสวยมาก โอเคครับเอาภาพสวยมาฝากเพื่อนๆครับผมดีครับ